รวบรัดอัปเดต Honkai Star Rail เวอร์ชัน สองจุดแปด มีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ อัปเดต patch ใหม่จะแจก สิบ roll เสมอนะครับ ชื่อ patch ในครั้งนี้เนี่ยคือความทรงจำคืออารัมภบทฝัน เนื้อเรื่องในครั้งนี้ก็จะพูดถึงความทรงจำที่เราถูกทำให้ลืมไปนะครับ ประมาณว่าทาง dev อยากจะคลายปมต่างๆ ที่ยังมีข้อสงสัยกันอยู่ในเนื้อเรื่องของดาวเพนาโคนีนะครับ ซึ่งมีแต่ผมหรือเปล่าวะที่ยังงงๆอยู่ ต่อมาคือ map ใหม่ครับ map ในรอบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ดาวเพนาโคนีเนาะ เราจะเจอกับบอสใหม่ที่ map นี้ด้วยนะครับ แล้วต่อมาก็คือบอสตัวใหม่นะครับ บอสตัวนี้เนี่ยหน้าตาเหมือนกับแซมเลยนะครับ แต่ก็เฉดสีหรือลวดลายอะไรเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปเลยนะครับ รวมถึง skill หรือท่าต่างๆของบอสเนี่ยก็จะคล้ายๆกับบอสแซมที่เราเคยเจอกันมาแล้วด้วยนะครับ ต่อมาคือตัวละครใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวละคร ห้า ดาวชื่อดาเลียธาตุไฟผาดลบล้างนะครับ จะมาเป็นตัวละครที่เสริมให้ทีมซูเปอร์เบรกให้เก่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ต่อมาคือตู้กาชานะครับ ตู้กาชาใน patch นี้เนี่ยจะมีถึง สาม phase กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ เลยทำให้ patch นี้เนี่ยต้องเลื่อนออกไป เลยทำให้มีตู้กาชาเพิ่มมาอีก phase หนึ่งนะครับ และสำหรับอีเวนต์ในรอบนี้นะครับ ก็จะมี สอง อีเวนต์เนาะ เป็นอีเวนต์คิเมร่าน้อยกับอีเวนต์ที่ตบตีมอนนะครับ แล้วก็ใน patch นี้เนี่ยจะอยู่ยาวหน่อยนะครับ ด้วยเหตุผลบางอย่างเลยทำให้ patch ต่อไปเนี่ยจะมาช้านิดนึงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ รวบรัดอัปเดต Honkai Star Rail ในครั้งนี้ มีอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับ เจอกันครับ